ต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่สมัครสมาชิกเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ถ้าใครอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้น และท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร และต้องขอขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วย ขอขอบคุณมาณที่นี้ ขอขอบคุณครับ โย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสั้นๆ รีวิวสั้นกับความรู้สึกหลังดู วันนี้ขอนำเสนอตอน Shoshimin How to การเป็นคนธรรมดา อนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของณเมืองแห่งหนึ่ง เมืองที่แสนจะธรรมดา มีบรรยากาศอันแสนสงบสุข ตัวเอกนามว่าโคบโตะคุง ตัวเขาเป็นคนที่มีความขี้เสือกเป็นอย่างมาก ไม่ใช่หมายถึง อยากรู้อยากเห็น ชอบเข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเพื่อหาความจริง เอามาเปิดโปงให้ทุกคนได้รับรู้ <coughs> หมายถึงชอบไขปริศนาลี้ลับ ซึ่งตัวเขานั้นอยากจะเลิกนิสัยขี้เสือกแบบนี้เป็นอย่างมากไม่ใช่หมายถึงนิสัยอยากรู้อยากเห็น ตัวเขาจึงได้ร่วมมือกับโอซาไนยูกิหญิงสาวคนหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตนเองเช่นกัน ทั้งคู่ได้ให้คำสัญญาว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงตนเอง และกลายเป็นคนธรรมดาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่ใครก็ตามที่โหยหาความธรรมดา มักจะเจอเข้ากับคอนเทนต์ และแน่นอนพวกเขาก็เช่นกัน พวกเขาทั้งสองคนจะต้องเข้าไปพัวพันกับคดีปริศนาต่างๆ ทั้งโจรวิ่งราว ขโมยของ ของหาย ปริศนาที่อยู่ดีเพื่อนแม่งก็เอามาให้ เรียกได้ว่าความปรารถนาที่จะกลายเป็นคนธรรมดาของพวกเขาคงยากแล้วล่ะ เป็นไม่ได้หรอกพวกมึงอะเรื่องราวจะเป็นเช่นไรกัน และพวกเขาจะกลายเป็นคนธรรมดาที่หายขี้เสือกได้หรือไม่ไม่ใช่หมายถึงหายอยากรู้อยากเห็นได้หรือไม่ ก็ต้องไปติดตามชมกันใน Shoshimin How to การเป็นคนธรรมดา รับชมได้ทางช่อง Anyone Thailand มีซีซั่น2แล้วด้วย ซีซั่น2แม่งเพิ่งมา แล้วก็มาแบบเงียบๆเงียบๆแบบเงียบเลยเฮียแม่งไม่มีใครพูดหาเหวอะไรเลยเนี่ย ความรู้สึกหลังดู เรียกได้ว่าเรื่องนี้จะว่ายังไงดี งานภาพที่แบบว่าสวยสวยแบบ comedy ที่เกินกว่ามาตรฐาน ทั้งบรรยากาศเมือง ผู้คนและลายเส้น การนำเสนอบรรยากาศที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่เต็มไปด้วยปริศนา คือจุดเด่นของงานภาพของเรื่องนี้ และทางด้านของเนื้อเรื่องด้วยความที่ว่าพระเอกเป็นคนขี้เสือก เอ้ยไม่ใช่หมายถึง อยากรู้อยากเห็นทำให้ตัวเขานั้นชอบเข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอ้อหมายถึงชอบเข้าไปแก้ปัญหาให้ชาวบ้าน เรียกได้ว่าปากบอกว่าอยากเป็นคนธรรมดา ไม่อยากที่จะกลายเป็นคนขี้เสือกอีกแล้ว เอ้ยหมายถึงคนอยากรู้อยากเห็น อยากจะกลายเป็นคนธรรมดาใช้ชีวิตสงบสุข แต่เมื่อตัวเขาเจอปริศนาอยู่ตรงหน้าคอนเทนต์คดี หรือแม้แต่เพื่อนข้างห้องคุยกัน ตัวเขาก็จะเข้าไป ไขปริศนานั้นทุกครั้งเรียกได้ว่าถ้ามึงเจอคดีฆาตกรรมมึงก็กลายเป็นโคนันแล้วล่ะแต่ตอนนี้ยังไม่เจอไงเจอมากสุดก็แค่ลักพาตัวและสิ่งที่สำคัญก็คือโอซาไนยูกิสาวน้อยคนนี้นั้นดูภายนอกเป็นคนที่น่ารักและน่าทนุถนอมดูเหมือนเป็นคนที่ไม่อันตรายแต่ว่ายายนี่คือคำว่าผู้หญิงอันตรายอันตรายแบบไม่ใช้กำลังอันตรายแบบอันตรายจริงๆผู้หญิงที่มีคำว่าอันตรายแปะอยู่ตรงตัวเรียกได้ว่าถ้าใครสงสัยว่าผู้หญิงที่มันอันตรายอันตรายมากๆเนี่ยคือ อันตรายแบบไม่ใช้กำลังด้วยเป็นยังไงไปดูเรื่องนี้ได้ก็ไม่อยากจะ spoil มากไงคือแบบโอ้ตอนที่รู้ว่าน้องมันคิดที่จะทำอะไรและเฉลยว่าตอนท้ายนี่คือแบบว่าโอ้ นี่มันเกินคาดสุดๆเลยเนี่ยตอนแรกก็คาดไว้แบบว่ามันก็คงแกล้งกันเล่นแหละโอ้ ไม่มันไม่ได้แกล้งกันเล่น มันเอาจริงมันเอาแบบว่าเอาอู้ ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปดูเอาเองในซีซั่นแรกตอนท้ายๆเรียกได้ว่า โอ้ วางแผนมาเป็นอย่างดีเลยสินะน้องโอซานายจังแม่ก็ประมาณนั้นแหละข้อเสียการดำเนินเรื่องค่อนข้างที่จะเล่าไปแบบช้าๆช้าแบบไม่รีบไม่ได้แสดงความหวือหวาแบบว่ามันไม่ได้รวดเร็วมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าใครทนกับการใช้เวลาจำนวนมากกับอนิเมะใครไม่ชอบดูเรื่องราวที่ดำเนินไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆไปชอบอะไรแบบเร็วๆก็อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้หรือใครไม่ชอบอ่านเยอะๆก็อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้เช่นกันเพราะว่ามึงต้องอ่านซับและดูภาพพื้นหลังภาพตัวละครที่มันคุยกันบรรยากาศที่เปลี่ยนไปการสวิตช์ภาพไปมาเพื่อสร้างบรรยากาศในให้เชื่อมกับคำพูดที่มันคุยกันอะไรทำนองนี้ใครที่ไม่ชอบสังเกตมากๆหรือว่าไม่ชอบอนิเมะที่คุยเยอะๆก็อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้แต่ถึงจะพูดแบบนั้นแต่มันก็ไม่ได้อยู่มันไม่ได้อยู่ยากมันเล่าออกมาได้เข้าใจง่ายมันสามารถทำให้คนเข้าใจได้โดยที่ไม่ได้ยากจนเกินไปตอนเฉลยก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูสมเหตุผลอยู่ก็ประมาณนี้ใครอยากที่จะรับชมก็ไปหาชมกันได้ในช่อง Anyone Thailand มีซีซั่น2เพิ่งมาและเงียบมากๆเลยส่วนในวันนี้นั้นลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ถ้าหากโชคชะตาของเรายังต้องกันบาย